จะขึ้นมาขึ้นอะไรอีกรอบนึง แต่อันนี้นะ แต่จะมาขึ้นอะไรอีกรอบนึง เชี่ยมาวินน้องแม่งไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้กูไลค์แล้วก็มารังแกกูชัดเลยเฮียแม่งเอ้ย
แต่ก็เข้าไม่ทัน ห้าร้อยห้าสิบห้า
ทันอาจจะทันแหละมั้ง
Skill on cooldown.
ถ้ากูอยู่ฝั่งนั้นมึงแน่
เอาดีน้อง
ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันหกร้อย หกสิบสี่
Hit him with Senses Shockwave.
เฮ้ย
Look at me go.
หากินข้าวเช้า
I'm not the old me no
บากเบื่อไก่เติ้ล
ครับ ครับไอ้กากไอ้
at apple a apple a ขีดล่างศูนย์หนึ่งมามา
กากถึงกูตามถึงบ้านแม่งเลย
ผมใช้โทรศัพท์เครื่องเดียว ผมไม่มีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง ถ้าผมมีผมเข้าทันแน่
โอเคน้อง
อย่ามาเกรงใจ
อย่าไปของอย่าไปเฮีย I love I love her I love
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า แอดมาวินมามาสัมมามามูเด้ง พี่ครับ มันคมจังเลย
เนี่ยอยู่แล้วคนอยู่แล้ว
จะรอ
โอ้ยเล่นได้แค่ตาเดียวอ่ะ
at apple a apple a ขีดล่างศูนย์หนึ่งห้าหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ไม่เป็นไรครับ
But I tell you that เอ้ายี่ไม่ตายเฮ้ยหวยเอ้ย
ดูมันปาด
เออเออ
Triple kill.
ยืนรอยืนแล้วก็ยิงไม่โดนที่เอ้ย
That helped.